เหรียญมงคล เหรียญแรกนาขวัญ หรือบำรุงเกษตรประเทศรุ่งเรือง เป็นเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกองค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติ ผลิตเป็นที่ระลึกเพื่อส่งเสริมกิจกรรมขององค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติ หรือ FAO เมื่อวันที่ 22 สิงหาคม 2515 ด้านหน้าเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชระดับพระอังสา ริมขอบเบื้องบนมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 ด้านหลังเป็นรูปพระยาแรกนาในพระพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญ ริมขอบเบื้องบนมีข้อความว่าบำรุงเกษตรประเทศรุ่งเรือง และอักษรโรมันว่า FAO Thailand เบื้องล่างมีข้อความบอกราคา 1 บาท และรัฐบาลไทยพ.ศ. 2515 องค์การอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาติ หรือ FAO เป็นองค์กรหน่วยงานพิเศษของสหประชาชาติ ตั้งขึ้นเมื่อพ.ศ. 2488 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อยกระดับมาตรฐานการดำรงชีวิต การโภชนาการ ปรับปรุงให้มีผลผลิตทางการเกษตรให้ดีขึ้น มีสมาชิกมากกว่า 190 ประเทศ ประเทศไทยเข้าเป็นสมาชิกลำดับที่ 49 เมื่อวันที่ 27 สิงหาคม 2490 FAO มีสำนักงานประจำภูมิภาคต่างๆของโลก 5 แห่ง สำหรับโซนเอเชียแปซิฟิก มีสำนักงานอยู่ที่กรุงเทพ มีชื่อย่อว่า RAP ทำหน้าที่ประสานงานกับ FAO โดยมีปลัดกระทรวงเกษตรเป็นประธาน คณะกรรมการประกอบด้วยผู้แทนจากกรมต่างๆของเกษตร สาธารณสุข กระทรวงพาณิชย์ กระทรวงอุตสาหกรรม กระทรวงการต่างประเทศ กระทรวงธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และสำนักคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ มีหลายหน่วยงานที่เข้าเกี่ยวข้องกับ FAO พระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญ มีความเป็นมาอย่างไร ขอเชิญชมวิดีโอบางส่วนจากสารคดีเอกลักษณ์ไทยค่ะ
การพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญ ถือเป็นพระราชกรณียกิจที่สำคัญของพระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ ในการที่จะช่วยส่งเสริมสนับสนุนและให้กำลังใจแก่ราษฎรผู้ทำนาและประกอบการเกษตรทั้งหลาย พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเห็นความสำคัญของพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญเป็นอย่างยิ่ง ทรงพระราชนิพนธ์ไว้ในหนังสือพระราชพิธี12 เดือนว่า การแรกนาที่ต้องเป็นธุระของผู้ซึ่งเป็นใหญ่ในแผ่นดิน เป็นธรรมเนียมมีมาแต่โบราณเช่นในเมืองจีน 4,000 ปีล่วงมาแล้ว พระเจ้าแผ่นดินก็ลงทรงไถนาเองเป็นคราวแรก พระมเหสีเลี้ยงตัวไหม พระราชพิธีนี้มีมานานนับแต่ครั้งกรุงสุโขทัยแต่มีเพียงพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญซึ่งเป็นพิธีพราหมณ์ จวบจนสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เพิ่มพิธีทางพุทธศาสนาเข้าไปด้วย เรียกว่าพิธีพืชมงคล ต่อมาพิธีทั้งสองนี้ได้มีชื่อรวมกันว่า พระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญ พระราชพิธีพืชมงคลซึ่งเป็นพิธีสงฆ์นั้น เป็นการทำขวัญเมล็ดพันธุ์พืชต่างๆเพื่อให้เมล็ดพืชเหล่านั้นเจริญงอกงาม ปราศจากโรคปราศจากภัยจากแมลงศัตรูพืชทุกประเภท ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพระราชพิธีพืชมงคลที่พระพลาท้องสนามหลวงจนถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ยังคงทำพิธีที่พระพลาท้องสนามหลวงอยู่แต่ก็มีย้ายไปทำที่อื่นบ้างเป็นบางปี ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงใช้พระที่นั่งอภิเษกดุสิตเป็นที่ประกอบพระราชพิธีเป็นส่วนใหญ่ ปัจจุบันประกอบพระราชพิธีพืชมงคลณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม พระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญได้ว่างเว้นไปตั้งแต่พุทธศักราช 2479 คงเหลืออยู่แต่พระราชพิธีพืชมงคลเท่านั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ฟื้นฟูพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญขึ้นใหม่ในพุทธศักราช 2503 และได้มีเพิ่มเติมให้พระยาแรกนาและเทพี นำเมล็ดพันธุ์ข้าวไปทำพิธีหว่านในแปลงนาสาธิตบริเวณสวนจิตรลดา เพื่อปลูกไว้ใช้ในพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญปีต่อไป
เหรียญ F.A.O. ได้ผลิตขึ้นมาหลายวาระหลายโอกาส ล้วนแต่เป็นเหรียญที่มีความสำคัญ ซึ่งจะนำมาเสนอในโอกาสต่อไป